อีกรอบเป็นห่อไข่
เดี๋ยวถ้ามันหุ้มไข่เสร็จ ยัด skill เลยนะพี่
รอหุ้มไข่เนี่ยหุ้มไข่รอบเนี้ยเสร็จอ่ะเนี่ยหุ้มไข่รอบนี้เสร็จก็รออีก
โอ้ยี่สิบเห็นไหม
โอเคครับ ก็กล่าวสวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับช่อง OliverErr นะครับผม โอเคก็มาทำ challenge เหมือนเดิมนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยก็เป็นเฟียลับนะครับผม หรือก็คือด่านก็อดซิลล่านะครับ ก็ดูซิว่าเราสามารถทำเวลาได้เท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมนะ โอเค เพื่อไม่รอช้าเนี่ยก็ตัดไปเลยนะครับผม เฟียลับนะครับก็อดซิลล่านะ ไป แจกปืนบาสสองนะเหมือนเดิมเลย
แจกสามก็ได้แจกให้พี่เขาเลยก็ได้
โอเค จุดเดิมนะ
อ่าพี่เขายังไม่เกิดใช่ไหมพี่เขายืนนิ่งอยู่ข้างบนอ่ะเอาไปไปแจกข้างบนเลยไปแจกต่อหน้าเขาเลย
เราเกิดเราก็เกิดได้แบบเพี้ยจะจัด
เห็นไหมโอเคบัฟเสร็จแล้ว
พี่อะไรอยู่ไหนวะ เจอละ วาง วาง drop เรียบร้อยละ
มันมีเวลาบักเยอะแยะ สบาย ๆ
อุ้ยโอเค
ดูได้อยู่
ที่เหลือเคลียร์มัน โอเคคอซิล่าละ
มันขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย
ไม่เป็นไร
อา อ๋อด่านสาม
เราว่านะรอบนี้อาจจะ perfect ก็ได้ ใครจะไปรู้
อืมพี่แขกไปไหนอะมาละ
ห้า stack ไวๆสิลูก รอบนี้สวย
เร็วมากไฟไม่ต้องก็ได้หรอกไฟเอาธนูเราก็ได้เดี๋ยวไป
อืม แค่ธนูระดมยิงก็พอแล้วมั้ง เอ้า ไล่แบบนี้ โอเค สี่สิบสอง
มาแล้วมาแล้ว
มอนมาเกิดข้างบนได้ป่ะ ถ้าจะไม่ผิดนะ
สาม สาม อยู่นู้น มันจะ ไอ้เฟีย เฟีย ยี่สิบ มันจะอยู่นู้น
ช่องโน้นช่องบนทางโน้น
บนสุดนู้น
อืม
นู่น ๆ ๆ
เดี๋ยวเราเอาธนูยิงไอ้อ้วนนี่ก่อนเหลือตรงไหนอีก ข้างบนเจอละ เดี๋ยวกำลัง
กลางเลยก็ได้
ยิงอยู่ ไม่ถือจริง นั่นแหละ พก สวย เหลืออีก
ทอเกิดทอเกิดแล้ว
นี่ ๆ ๆ ตรงนี้ ๆ ๆ เดี๋ยวขึ้นไปเอง จัดการเอง
ช่วยยิงอยู่
ตัวนี้เกิดตัวข้างล่างถ้าจะไม่ผิดนะมันจะเกิดข้างล่างตัวนั้นดากอนคิงปะดากอนคิงเกิดข้างตัวช่องนั้น
รอรอ
มีการแหลก
แหลกที่พกระเบิด
แหลกพกระเบิดเนี่ยแหละ แต่ก็แลกมาด้วยความแรงอะ
อ่าอะไรมาเกิดแล้วนะดากอนคิง
โอเค เอ๊ะร้อยยี่สิบอยู่ไหนวะ เจอละ
ง่านะดากอนคิง
เรียบร้อย
จบละมันก็ยิง
แล้วยี่สิบมันจะฟักอีกรอบนะ
ตอนนี้สองนาทีอยู่
ประมาณยี่สิบห้าอีกรอบเป็นห่อไข่
เดี๋ยวถ้ามันหุ้มไข่เสร็จ ยัด skill เลยนะพี่
รอหุ้มไข่เนี่ยหุ้มไข่รอบนี้เสร็จอ่ะเนี่ยหุ้มไข่รอบนี้เสร็จก็รอ
โอ้ยี่สิบเห็นไหม
โอเค ยิง ระดมยิง มอนไม่ต้องสน
ใช้ไปเลยเนี่ย
skill เรา cooldown ยังไม่เสร็จอะแต่ยิงได้อยู่
เอาเลยกดเลยกดเลยในยิงไปเลยเนี่ย
เอ้ยหลุดอีเหี้ย <laughs>
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรทันอยู่ไวอยู่ได้แค่
ห้า
แม่ง
นี้แหละเร็วสุดละ
สามยี่สิบหก สวย
สามนาที
สาม
อีดอกหลุด
สามนาที
นาที สามนาที
สามนาที
เกมหลุดเกมหลุด
เจ็ด
สามนาทีก็อีกหกวิ
สวยครับ สวยงาม
สามนาทีหกวินี่แหละเร็วสุดแล้ว
เราเป็นคนหลุดด้วยนะ ไอ้เหี้ย
เออาไปปิดคลิป
เออจบ
ละ
ก็เป็นประมาณนี้นะผม ประมาณเวลาเท่าไหร่นะ ประมาณสามนาทีปะ
สามนาทีก็อีกเจ็ดวิเจ็ดวิหกวิประมาณนี้
อืม
ถ้าไม่หลุดมันจะไวกว่านี้ <chuckles>
ถ้าใคร ถ้าใครถ้าใครเร็วกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมนะ โอเค ก็ช่อง OliverErr ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้า ถ้าใครชอบเนี่ยสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม โอเค เจอกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย